สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับในช่วงของ ALLAboutMe โชคนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาให้มาเทคนิคนะครับ2เทคนิคนะครับ2เทคนิค ในการฝึกทำสมาธิให้ได้ผลนะครับ ทุกคนเคยเป็นแบบนี้ไหมครับว่า เวลาที่เรา คิดอยากที่จะ ฝึกทางด้านจิตวิญญาณ ฝึกทำสมาธิหรือว่าฝึกปฏิบัติธรรมนะครับ หลายๆ ครั้งที่เรามีความรู้สึกว่า เราจะนั่งสมาธิ จะทำสมาธิ จะฝึกฝน จะอบรมจิต ใช่ไหมครับ แล้ว บางคน มีความคาดหวัง มีความอยากจะให้ เช่น มีความสุข มีความสงบ หรือมี บางครั้งอาจจะมีความคิดว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่สงบเลย ทำไมมันคิดนู่นคิดนี่ นั่งนั่งอยู่ มันฟุ้งไปเรื่องนั้น มันคิดไปเรื่องนี้ นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ 2 เทคนิค ง่ายๆในการฝึก ทำสมาธิแบบได้ผลนะครับ 2 เทคนิค เทคนิคที่ 1 ก็คือว่า 1 รู้ 2 ดู แค่นี้เองครับ 1 รู้ 2 ดู รู้กับดู รู้อะไร รู้ก็คือ รู้สึกตัว รู้สึกตัว นะครับ หรือสติ บวกสัมปชัญญะนะครับ สติบวก สัมปชัญญะ นะครับ หรือภาษาพระเราเรียกว่าสัมมาสติ นั่นเองนะครับ หรือพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยก็คือว่า ความรู้สึกตัว ความรู้เนื้อรู้ตัว มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว พูดง่ายๆจิตใจกับร่างกาย อยู่ที่เดียวกัน นะครับ นี่คือความรู้สึกตัว และ อันที่สองเทคนิคที่สองก็คือการดู ดูอะไรครับ ดู ปกติแล้วเนี่ย อย่างเวลาเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย เราลืมตาใช่ไหมลืมตา ก็ออกไปดูข้างนอก ไปดูเห็นของสวยงาม เห็นดูนั่นดูนี่ ดูมือถือสมาร์ทโฟน ดูโซเชียล มีเดียใช่ปะแล้ว สายตาออกไปข้างนอก ส่งจิตออกไปข้างนอก ทีนี้เรา นั่งหลับตา ดูกลับเข้ามาข้างใน ก็คือกลับเข้ามาข้างในก็คือดูอะไร ดูร่างกายกับจิตใจ มันทำงาน แค่นั้นนะ ดูร่างกายกับจิตใจมันทำงาน โดยที่เรา ไม่ต้องไปคิดอะไรเลย ปล่อยสมองให้โล่งๆ ปล่อยสมองให้โล่งๆ ไม่ต้องไปคิดอะไร ไม่ต้องไป อะไรมากมาย ทำใจสบายๆว่างๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องคิดมากไม่ต้อง มีความอะไรอยู่ในสมองหรือถ้าเกิดว่ามันจะ คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้สเปะสปะอะไรต่างๆก็ปล่อยมันไปหน้าที่ของเรา เราต้องคำนึงถึงหน้าที่ของเรามีแค่2อย่างเท่านั้นก็คือรู้กับดู รู้ กับดู รู้ก็คือรู้สึกตัวมีความรู้สึกตัวมีสติสัมปชัญญะตลอดเวลาขณะที่เรากำลัง หลับตานั่งสมาธิ ดูการทำงานดูกระบวนการของร่างกายและจิตใจ ไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องไปแทรกแซงการทำงานของเขาให้เรานั่งดูเสมือนหนึ่ง เราเป็นเหมือนกับหอประภาคารนะหอประภาคารนะก็คือเราแค่นั่งดูมันทำงาน ร่างกายเป็นแบบไหนเป็นยังไงจิตใจเป็นแบบไหนเป็นยังไงเรานั่งดูการทำงานของมันไป นะถ้ามันจะคิดเรื่องนั้นทีเรื่องนั้นทีมันไปเรื่องที่ให้เรารู้หรืออย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเรานั่งอยู่ แล้ว เรากำลังนั่งอยู่สักพักหนึ่งแล้วมีรถกับข้าวเข้ามา กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว หรือนั่งนั่งอยู่มีเสียงรถวิ่งผ่าน หรือนั่งนั่งอยู่มีคนเสียงพูดหรืออะไรก็แล้วแต่ จิต มันจะวิ่งออกไปถ้าเรานั่งแบบมีความรู้สึกตัวเนี่ยคือมีสติสัมปชัญญะประกอบตลอดเวลาเนี่ย แล้วเรานั่งดูการทำงานของมันไปเรื่อยๆเนี่ย พอเราได้ยินเสียงอะไรปุ๊บจิตมันจะวิ่งไปตามเสียงนั้น เราจะสังเกตเลยว่าจิตวิ่งไปใช่ไหม ก็เราก็ดูการทำงานแบบนี้แหละเสร็จแล้วก็ กลับมาใหม่ อยู่กับ สิ่งที่เรากำลังทำนั้นใหม่ สักพักหนึ่งเอามาอีกแล้ว คนนั้นพูดเสียงนี้พูดมาอีกแล้ว ทีนี้ มันก็จะไปตามเสียง เราก็รู้สึกความหงุดหงิดและรำคาญแล้วทำไมเสียงนั้นมาบ่อยจังฉันนั่งไม่รู้สึกทีอ่านไหมถ้าเรานั่ง มีความรู้สึกตัวประกอบตลอดเวลาและถ้าเรานั่งดูการทำงานของร่างกายจิตใจตลอดเวลาเนี่ย เราจะเกิดความ เห็นบางอย่าง เนี่ย เราจะเห็นการทำงานของเขา เราจะเห็นอ๋อความเสียงมาบ่อยจังรู้สึกหงุดหงิดแล้วเห็นไหมเราเริ่มเห็น เสียงนั้นทีมาแล้วเริ่มหงุดหงิดแล้วเราเริ่มรู้กระบวนการทำงานแล้วอ๋อเดี๋ยวมันหงุดหงิดง่ายเดี๋ยวมันเสียงเป็นแบบนี้มันบังคับไม่ได้อะไรไม่ได้เราเริ่มเห็นการทำงาน หน้าที่ของเราไม่ต้องทำอะไรเราแค่ ดู การทำงานกระบวนการโลกภายในมันทำงานภายในจิตใจภายในร่างกายนั่งนั่งอยู่ตอนแรกไม่เมื่อยสักพักนึงไม่ใช่มันเมื่อยจังหรือ มีความคิดอะไรต่างๆเดี๋ยวมันคิดเรื่องนั้นผุดเรื่องนี้เนี่ย ให้เราดูการทำงานไปเรื่อยๆทำหน้าที่เหมือนกับเราเป็นหอประภาคาร อยู่อย่างนั้นดูมัน เนี่ย แค่นั้นหน้าที่ของเรามีแค่ รู้รู้สึกตัวมีสติสัมปชัญญะประกอบตลอดเวลาและ ดูการทำงานของร่างกายและจิตใจ พอเราทำแบบนี้บ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้ามากๆเข้า ระยะเวลาของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน นะระยะเวลาของแต่ละคนจะไม่เท่ากันเพราะอะไรเพราะการฝึกฝนไม่เท่ากัน นะเราทำไปแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้าเมื่อ เรา พัฒนาให้มีกำลังของสติมากขึ้นสติมันเริ่มคมชัดขึ้นมีกำลังมากขึ้นเมื่อมีกำลังมากขึ้น จิตใจจะเป็นสมาธิมากขึ้นและจิตใจจะมีความตั้งมั่นมากขึ้นเมื่อสติมั่นคงจิตใจเป็นสมาธิมีความตั้งมั่นมากขึ้น จิต จะในเบื้องต้นเนี่ยจิตจะแยกตัวออกมาจากร่างกายละคือจะ แยกออกมาจากฐานร่างกาย เหมือนตั้งมั่นออกมาเป็นคนดู เราจะเริ่มมองเห็นสภาวะตามความเป็นจริง เป็นการ จะถ้าเป็นภาษาธรรมเขาเรียกว่าเกิดสภาวะธรรมคู่คือตัวรู้กับสิ่งที่ถูกรู้ เราจะเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับเป็นหอประภาคารอะแค่เป็นคนจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาเป็นคนดูเป็นคนรู้ไว้ รู้ในสิ่งที่ถูกรู้ อะไรเกิดขึ้นกับร่างกายอะไรเกิดขึ้นกับจิตใจเป็นเพียงแค่สิ่งที่ถูกรู้ ร่างกายเป็นอะไรขึ้นจิตใจอะไรขึ้นเราแค่ใจมันตั้งมั่นเป็นคนดู แค่นี้นี่คือหน้าที่ของเรา นะ แล้วพอเราทำให้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดสภาวะเรียนรู้ระบบการทำงานของร่างกายและจิตใจตามความเป็นจริงนะตรงนี้สามารถที่จะยกกำลังขึ้นมาในการเจริญปัญญาหรือวิปัสสนาญาณได้ เป็นการเรียนรู้สภาวะตามความเป็นจริงโดยใช้ หลักของอุเบกขาคือความเป็นกลาง เห็นปะเพราะฉะนั้นหน้าที่เราเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมาย นี่ก็คือแค่2เทคนิคนี้ก็คือ รู้กับดูรู้คือรู้สึกตัว สติสัมปชัญญะและดูการทำงานของร่างกายจิตใจมาทำงาน แค่นี้เราไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องไป มีความคิดอยู่ในสมองไม่ต้องไปคิดอะไรหรือถ้ามันจะไหลกับความคิดไปนั่นไปนี่ หรือว่าเรานั่งนั่งอยู่ได้ยินเสียงอะไรแวบเข้ามาแล้วจิตมันไหลไปตามเสียงนั้นเราแค่ รู้สึกตัวตามและก็ดู การวันการทำงานของร่างกายและจิตใจ เนี่ยพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยสติมันจะมีกำลังขึ้นแล้วก็จิตจะเป็นสมาธิตั้งมั่นขึ้นไอ้จิตที่ตั้งมั่นนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการทำให้ รวมกันเป็นสมาธิหนึ่งเดียวกันคือจิตที่ตั้งมั่นเพื่อที่จะยกกำลังขึ้นมาเรียนรู้สภาวะร่างกายและจิตใจตามความเป็นจริง โดย มีจิตที่ตั้งมั่นและมีความเป็นกลาง เราเริ่มจะเริ่มเดินสภาวะต่างๆ ตามความเป็นจริงในระดับการเจริญปัญญาหรือวิปัสสนาต่อไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมก็เลยอยากที่จะแบ่งปันนะครับเพราะว่าจากการที่เราได้ ฝึกฝนอบรมจิตนะครับเรามีการฝึก การ รักษาศีลฝึกทำสมาธินะแบบรู้สึกตัวมันทำให้เราเนี่ยยกกำลังขึ้นมาทำให้จิตตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยยกในการเจริญปัญญาเราเห็นความเป็นไตรลักษณ์มากขึ้นเราเห็นว่าเนี่ยตอนแรกเรานั่งอยู่5นาที10นาทีแรก รู้สึกไม่เมื่อยแต่ผ่านไปเอ๊ะทำไมร่างกายมันเมื่อยทำไมร่างกายมันปวดขามันปวดหลังปวดเอวปวดคออะไรต่างๆซึ่งตอนแรกนั่งไม่เมื่อยแต่ตอนหลังมันปวดเมื่อยเพราะอะไรนี่คือความเป็นทุกขังเห็นป่ะร่างกายทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มันก็ต้องมีความปวดเมื่อย หลังจากนั้นตามมาเห็นป่ะ เราไปบังคับให้มันจิตมันสงบไม่ได้เดี๋ยวเพราะธรรมชาติของจิตมันต้อง ไปนู่นไปนี่แล้วเราเห็นการทำงานของเขานี่คือความเป็นอนัตตาเห็นป่ะหรือ เราเห็นความไม่เที่ยงเกิดขึ้นเห็นป่ะเนี่ยเราเห็นความเป็นไตรลักษณ์เนี่ยเรานั่งเรียนรู้ กระบวนการทำงานของร่างกายอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะโดยแค่เราใช้2เทคนิคเนี้ย2เทคนิคนี้ก็คือ รู้สึกตัวรู้ก็คือรู้สึกตัวมีสติสัมปชัญญะตลอดเวลา นะ ภาษาพระเรียกว่าสัมมาสติ แล้วเราก็ดูไปด้วยดูกระบวนการทำงานของร่างกายและจิตใจดูไปอย่างเงี้ย เราไม่รู้หรอกว่ากำลังแต่ละคนไม่เท่ากันหรือระยะเวลาแต่ละคนไม่เท่ากัน ตรงเนี้ยนะแต่ถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อสติมันมีกำลังมากขึ้น สมาธิเราจิตตั้งมั่นมากขึ้นเนี่ยจิตจะยกตัวออกมา แยกออกมาจากร่างกายขึ้นมาเป็นคนดูเป็นเหมือนกับ จิตจะเริ่มวางกายแล้วเริ่มเข้าสู่ฐานเวทนาจากฐานกายสู่ฐานเวทนาใช่ไหมฐานจิตฐานธรรมเนี่ยตามหลักสติปัฏฐานสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจะค่อยๆ พอแยกมามันจะเกิดสภาวะธรรมคู่สิ่งที่ ผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ เราเป็นเพียงแค่คนรู้คนดู ไปสิ่งที่ ของถูกรู้ถูกดูอ่ะเห็นร่างกายเกิดขึ้นอะไรเราแค่คนดูไว้ จิตใจอะไรเกิดขึ้นมีอะไรผุดขึ้นมาเราแค่รู้ไว้แล้วเราคงความเป็นกลางคืออุเบกขา ไม่ต้องไปตามเนี่ยให้เราดูเงี้ยไปเรื่อยๆสภาวะแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่คือเป็นการฝึกเจริญสติปัฏฐานสี่เห็นป่ะโดยใช้ เราจะทำ เทคนิควิธีอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นพุทโธหรือว่าจะเป็นอานาปานสติลมหายใจหรือว่าจะเป็น ยุบหนอพองหนอหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้เราเนี่ย มีความรู้สึกตัวคงไว้แล้วก็ ดูกระบวนการทำงานของร่างกายแทนที่เราจะลืมตาไปดูภายนอก แล้วจิตส่งออก เราแค่หลับตามองกลับเข้ามาข้างในดูกระบวนการดูร่างกายและจิตใจอย่างที่มันเป็นไม่ต้องไปแทรกแซงไม่ต้องไปคิดอะไร สมองก็ไม่ต้องไปคิดอะไรคือหน้าที่เราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ มีแค่2อย่างก็คือ รู้กับดู รู้คือรู้สึกตัว ดูก็คือดูร่างกายและจิตใจ ไม่ต้องไปแทรกแซงไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ดูอย่างนั้นอะ ระยะเวลาไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องไปคาดหวังด้วยนะวิธีการ นั่งสมาธิที่ดีที่สุดคือเราไม่ต้องไปคาดหวังความคาดหวังเนี่ย ยิ่งเราคาดหวังหรืออยาก ยิ่งจะไม่ได้ผล ให้เราปล่อยไปเลยทำหน้าที่ของเราคือรู้กับดูรู้สึกตัวกับดูร่างกายและจิตใจอย่างที่มันเป็น และไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปอยากอย่าไปอยากความอยากนี่แหละเขาเรียกว่าตัณหา ตัณหามันเป็นเครื่องขวางความสำเร็จความก้าวหน้าเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปอยากอะไรยิ่งอยากยิ่งไม่ได้ยิ่งคาดหวังยิ่งไม่ได้ นะ เนี่ยมีแค่นี้2เทคนิค ที่เราจะฝึกทำสมาธิแบบให้มันได้ผล รู้ กับดู รู้ก็คือรู้สึกตัวมีสติสัมปชัญญะตลอดเวลา และดูก็คือ ดูร่างกายกับจิตใจมีแค่นี้มีแค่2อย่างดูร่างกายจิตใจ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องกลับเข้ามาที่ร่างกายกับจิตใจเพื่อดูที่ตัวเอง ไม่ใช่ไปดูข้างนอกไม่ใช่ไปดูฟ้าดินไม่ใช่ไปดูอะไรให้ดูกลับมาที่ร่างกายและจิตใจดูตัวเองดูกระบวนการทำงานของร่างกายอะไรเกิดขึ้นเป็นยังไงจิตใจเป็นยังไง ดูแล้วเนี่ย สติมีกำลังยกขึ้นมาเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นสามารถเดินปัญญาได้ เราจะเริ่มเห็นความเป็นไตรลักษณ์เห็นความเป็นทุกขัง ร่างกายมันก็ นั่งไม่เมื่อยตอนนี้เริ่มเมื่อยจิตเห็นความเป็นอนัตตาเห็นความเป็นอนิจจังเริ่มเห็นความเป็นไตรลักษณ์เนี่ยคือการเจริญปัญญา เห็นร่างกายทุกอย่างรูปนามกายใจไม่เที่ยง ไม่ใช่เราเป็นของสิ่งที่ถูกรู้ถูกดู เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่เราไม่ต้องทำอะไรมากวิธีการฝึกสมาธิง่ายๆเลย รู้กับดูรู้สึกตัวกับดูร่างกายกับจิตใจมันทำงานไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปอยากอะไร เนี่ยนี่คือจากสิ่งที่ผมได้ ฝึกปฏิบัติมาและผมก็อยากที่จะมา บอกเล่าบอกต่อแบ่งปันเป็นเหมือนวิทยาทานเหมือนเป็นธรรมทานให้ฟังว่า น่า จะเป็นประโยชน์นะครับว่า ถ้าเรา ฝึกแบบนี้ นะแล้วเราไม่ได้มาคาดหวังอะไรมันจะรู้สึกว่าร่างกายมันจะเบาสภาวะมันจะเกิดขึ้นอย่างสบายๆเป็นธรรมชาติ นะครับ ก็ประมาณนี้และสามารถหลังจากที่เราไม่ได้นั่งเนี่ยอย่างเราไปใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราเดินไปกินข้าวไปทำงานหรือว่าไป อะไรต่างๆนานาเราสามารถที่จะ นำสิ่งที่เราฝึกอยู่เนี่ย ในรูปแบบเนี่ยเอาไปฝึกในนอกรูปแบบได้ เดินแล้วก็ทำได้ นะ เดินแล้วก็รู้สึกตัวเดินได้ มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับการเดิน เราไปกินข้าวเราทำงานเราพูดคุยอย่างผมอย่างเงี้ยกำลังอัดคลิปอยู่อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกตัวไปด้วย ว่าผมพูดนะ ผมพูดอะไรต่อบ้าง หรือว่าทำไม้ทำมือแบบไหนเนี่ยเรารู้สึกตัวตาม มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ยผมก็รู้สึกตัวตามไปในตัวด้วย ฝึกสัมมาสติไปในตัวด้วย นี่คือเป็นสิ่งที่เราควรทุกคนต้องฝึก ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่เรานั่งหลับตาหรือเราใช้ชีวิตประจำวัน สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ นี่คือ 2 เทคนิคง่ายๆที่ผมอยากฝากไว้นะครับ พูดมาตั้งเยอะแยะ 10 กว่านาทีเนี่ยนะ 16 นาทีกว่าเนี่ย มีแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะที่เรา พยายามพึงระลึกว่าเป็นหน้าที่ หน้าที่คือรู้กับดู รู้ดู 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 รู้สึกตัวกับดูกาย ดูร่างกายกับจิตใจมันทำงาน แค่นี้ไม่ต้องไปคิดอะไร สมองไม่ต้องไปคิดเยอะนะ หรือว่า มีอะไรจะ เสียงอะไรแวบเข้ามา มีอะไรผุดขึ้นมา ก็มาลองอะไร ทำใจเป็นกลาง นะ ไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้องไปอยากได้อะไร เมื่อเรารู้สึกตัวอยู่บ่อยๆ ดูการทำงานมันไปเรื่อยๆ สติมีกำลัง จิตเป็นสมาธิ จิตตั้งมั่นขึ้นมา มันแยกออกมาเป็นคนดู แล้ว เริ่มเรียนสภาวะเรียนรู้ตามร่างกายและจิตใจตามความเป็นจริง นะ เราก็วางค่าความเป็นกลาง balance point ไม่ซ้ายไม่ขวา อยู่ตรงกลาง ดูไปอย่างมีสติสัมปชัญญะ นี่ก็เลยอยากที่จะมาฝาก เทคนิคหรือแบ่งปันเล่าสู่กันฟังบอกต่อ นะ ในฐานะที่ผมก็ได้ฝึกปฏิบัติมาแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือทาง ที่ พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ทรง สอนไว้นี่แหละนะ ผมก็เดินตามหลักที่พระบรมศาสดาทรงสอนนี่แหละ ก็คือหลักสติปัฏฐาน4นี่แหละ ก็คือ มีสติ มีสัมปชัญญะ นะ เพื่อทำให้ จิตเป็นสมาธิมีความตั้งมั่น เพื่อเจริญปัญญา ทำไม อริยมรรคมีองค์8สัมมาสติถึงมาก่อนสัมมาสมาธิ เพราะสติต้องมาก่อนสมาธิไงใช่ไหมพระบรมศาสดาเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ย ทรงเรียงอริยมรรคมีองค์8ไว้เนี่ย ทำไมไม่เอาสมาธิไว้ ก่อน และเอาสติไว้สุดท้ายทำไมต้องเอาสติไว้ก่อน และเอาข้อสมาธิสัมมาสมาธิไว้ข้อสุดท้ายเพราะว่าต้องฝึกสติเมื่อสติมันมีกำลังจิตจึงเป็นสมาธิตั้งมั่นขึ้นมาไง พอมีสมาธิขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเกิดสัมมาข้อที่9ขึ้นมาก็คือสัมมา อะไรอ่ะนะผมลืมละ สัมมาญาณ สัมมาญาณสัมมาข้อที่9คือสัมมาญาณก็คือการเรียนรู้ ในระดับวิปัสสนาญาณคือเรียนรู้สภาวะร่างกายและจิตใจตามความเป็นจริง นะจนสุดท้ายก็จะเกิดสัมมาวิมุตติคือข้อที่10ก็คือการหลุดพ้น นะก็ฝากไว้นะครับ นะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทคนิค ในการฝึกทำสมาธิให้ได้ผล หน้าที่ของเราแค่1รู้2ดู รู้กับดูรู้คือรู้สึกตัวมีสติสัมปชัญญะมีจิตใจอยู่กับเนื้อตัว2คือดูร่างกายและจิตใจมันทำงาน นะโดยเราวางใจเป็นกลาง นะ แค่นั้นนะนี่คือเป็นสิ่งที่อยากที่มาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันผ่านเรื่องราวของ ALLAboutMeโชคนะครับในช่วงของ ALLAboutMeโชคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าถ้าใครนะครับชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นเรื่องของความรู้การแบ่งปันธรรมะหรือว่าการแนะนำสินค้าต่างๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆนะครับจากช่อง YouTube โชคไม่จนนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับฝึกทำสมาธิให้ได้ผล2เทคนิครู้กับดูนะครับรู้สึกตัวกับ ดูร่างกายและจิตใจไม่ต้องไปแทรกแซงไม่ต้องไปคิดหวังไม่ต้องไม่อยากอะไรนะครับ เพื่อ ให้สติเรามีกำลังและมีสมาธิจิตตั้งมั่นขึ้นมานะครับเพื่อเรียนรู้ระบบการทำงานภายใน เราจะได้มีการเจริญปัญญาในต่อไปนะครับก็ฝากไว้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่อง YouTube ช่องมุจน สำหรับวันนี้นะครับ TST Wellness ปรารถนาอยากทุกคนมีสุขภาพดีมีความสุข และก็ทำดี สวัสดีครับ เราพบกันครับ